นอกจากมีโปรตีนจากไก่แล้วเราจะเพิ่มโปรตีนจากไข่ลงไปด้วยแต่วันนี้เราจะทำไข่ดาวไข่ดาวของพี่ดิวพิเศษมากในวันนี้เด็กๆจะต้องดาวเองค่ะ
ค่ะ
เด็กๆทำได้ไหมเคยทำไข่ดาวกันมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
แสนดีเราเคยอยู่แล้วสิเป็นผู้ช่วยพี่ดิวตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แต่เคยทำไข่แต่ไข่เจียว
เดี๋ยวพี่ดิวกับแสนดีเนี่ยจะทำให้น้องๆดูก่อนดูนะคะเราก็ค่อยทำตาม หยิบไข่ขึ้นมานะคะแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ชามก่อน อ๋อที่เราต้องตอกไข่ใส่ชามก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่
ถ้ามันจะมีเปลือกไข่ใส่ในกระทะ
ใช่ถูกด้วยแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ชำนาญบางทีเนี่ยเขาจะตอกลงกระทะเลยแต่เรายังไม่ชำนาญเราก็ระวังไม่ให้น้ำมันกระเด็นด้วยเราตอกในนี้ก่อนดีกว่านะคะเมื่อเสร็จแล้วเราก็เปิดเตา
ค่ะ
การจะทอดไข่ดาวให้สุก
ใส่น้ำมันตีก่อน
เราต้องใส่น้ำมันก่อน
ใส่น้ำมัน
ระหว่างเรารอกระทะร้อนนะคะ
ค่ะ
เราพี่ดูจะมาสอนวิธีการดูไข่ว่าไข่สดไม่สดดูยังไง
ค่ะ
ไข่สดนะคะอันดับแรกเห็นเลยไข่แดงเขาจะนูนขึ้นมาเห็นไหมเหมือนอันนี้
จริงค่ะ
แล้วพอเรากิ้งไปมากิ้งไปมาไข่ขาวจะดูเป็นข้นๆไม่เหมือนเป็นน้ำเปล่าอันนี้คือไข่สดนะคะ
ค่ะ พี่ดิวคะแล้วไข่เก่าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ไข่เก่าใช่ไหมคะไข่แดงมันก็จะแบนไม่เป็นลูกกลมแล้วไข่ขาวก็จะเหมือนเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำมันเลย ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะก็เทไข่ลงไป ถ้าจะให้สวยนะเด็กๆถ้าเด็กๆทำได้นะคะทอดไข่ขาวไปแป๊บนึงก่อนให้มันเซ็ตตัวแป๊บนึง แล้วก็ค่อยๆใส่ไข่แดงไข่แดงก็จะอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ทอดไปหมดเลยก็ได้วันนี้ไข่ดาวที่เราทอดอยากทำเป็นรูปทรงไหนก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กๆก็ลงมือทอดไข่ดาวของเด็กได้เลยค่ะ เราก็ค่อยตอก ดึงเปลือกไข่ออกจากกัน1
โอ้ย
2 3ได้แล้ว เดี๋ยวมิวสิกกับวาวน้ำทำพร้อมกันเลยนะคะก็ใส่น้ำมันลงในกระทะได้เลยอย่าใส่เยอะนะคะ
จะรู้ได้ยังไงคะว่ากระทะร้อนเมื่อไหร่คะ
ก็ลองเอาช้อนนะคะตักไข่ขาวเล็กน้อย
นิดนึง
แล้วทำยังไงคะแสนดี
แล้วก็ใส่ไป ถ้ามันมีเสียงแสดงว่ากระทะสุกแล้วกระทะร้อนแล้ว
กระทะร้อนแล้วใช่ไหม เอาละ
ไม่นะ
ไม่ไหม้หรอก มิวสิกชอบไข่ดาวสุกหรือไม่สุกคะ
สุกค่ะ
อ๋อถ้าสุก
สุกเหมือนกันดิ
<laughs> ต่อไปเราจะทำตัวพระเอกของวันนี้กันคือ ข้าวผัด
ส่วนผสมข้าวผัดแฟนซี ข้าวหอมมะลิ เนยจืด น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส เกลือ พริกไทยป่น หอมหัวใหญ่ ข้าวโพด ถั่วลันเตา แครอท ลูกเกด ไส้กรอก ไข่ดาว น่องไก่
ก่อนอื่นนะ เด็กๆเห็นถ้วยซอสมะเขือเทศนี้ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเวลาที่ผู้ใหญ่เขาผัดเนี่ยสังเกตไหมเขาจะเหยาะซอสเหยาะน้ำตาลเหยาะพริกไทย แล้วค่อยๆผัดแต่เราเป็นเด็กเนี่ยเราอาจจะทำขั้นตอนนั้นไม่ทันนะคะพี่ดิวจะให้ทำโดยการที่วิธีเอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาผสมกันเป็นซอสสำเร็จก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยผัดลงไปดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ง่ายๆเลย ขั้นตอนการทำซอสเด็กๆทำพร้อมพี่ดิวได้นะคะ แสนดีปรุงเลยพริกไทยเล็กน้อย
ไทยถ้าใส่เยอะแล้วมันจะเผ็ด
มัน ใช่แล้วค่ะก็จะกินชุนด้วยเด็กๆตอนใส่พริกไทยระวังนะคะถ้าคนไหนไม่กินเผ็ดไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อผสมได้ที่แล้ว
ซอสที่ผสมนี่ชิมได้หรือเปล่าคะ
ชิมได้สิคะ
หนูแอบชิมไปนิดนึง
ลองชิมเลยแล้วถ้ารสอันไหนขาดเด็กๆก็เติมได้เลย ต้องให้รสเข้มๆหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปผัดรวมกับข้าวผัดชิมนะชิมไม่ใช่กินนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มขั้นตอนการทำ แต่ขั้นตอนการทำเนี่ยดูแสนดีกับพี่ดิวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอน้องๆพี่ดิวจะไปช่วยทำ พอเปิดไฟแล้วปุ๊บไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปได้เลยที่ให้ใส่เนยไปเลยตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อนเนี่ยเพราะว่าถ้ากระทะร้อนแล้วใส่เนยลงไปเนยก็จะไหม้พอเนยเริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ ของอย่างแรกที่พี่ดิวจะใส่ของพี่ดิวก็คือหอมใหญ่เพราะหอมใหญ่สุกยากกว่าอย่างอื่นนะคะ
พี่ดิวค่ะผ่านนานแค่ไหนคะ
ค่ะผัดจนหอมใหญ่เนี่ยมันใสแล้วก็มีกลิ่นหอมของหอมใหญ่ขึ้นไม่มีกลิ่นฉุนแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วต่อไปก็จะใส่แครอท ต่อไปของพี่ดิวก็จะเป็นลูกเกดนะคะ พอผัดให้ลูกเกดสุกๆนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ซอสลงไปค่ะ ผัดซอสได้ที่แล้วคราวนี้เราก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ ในการทำข้าวผัดเราต้องยียียีข้าวนะคะใช้ตะหลิวยีค่ะแบบนี้ พลิกขึ้น แล้วก็ยีบี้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 ให้ทั่วแล้วก็ผัดให้ทั่วกันให้สีเสมอนะคะ เด็กๆข้าวที่มาทำข้าวผัดเนี่ยต้องเป็นข้าวแบบไหนคะ
ข้าวสุก
ข้าวสุกแล้วต้องเป็นแบบแข็งๆหรือนิ่มๆอ๋อต้องเป็นแข็งๆหน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวเราเอามาผัดให้เขานิ่มต่อถ้าเอานิ่มๆมาผัดมันก็จะกลายเป็นโจ๊กค่ะ
นิ่มๆ กลายเป็นนุ่มๆ
ใช่ เมื่อสีเริ่มเข้ากันแล้วนะคะก็จะใส่ถั่วลันเตาลงไป เมื่อผัดข้าวผัดสีเสมอแล้วนี้ และที่แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะแสนดี ระหว่างที่แสนดีตักข้าวใส่จานเนี่ยเดี๋ยววาวน้ำกับมิวสิกนะคะลงมือทำได้เลย ของวาวน้ำต้องใส่หอมใหญ่ก่อนนะคะของมิวสิกใส่หมูก่อน
ค่ะ ถ้าหมูจะสุกจะสุกยังไงคะ
ถ้าหมูสุกใช่ไหมคะเขาก็จะกลายเป็นสีขาวขุ่นๆขึ้นมาค่ะ พอหมูหนูเริ่มสุกใช่ไหมคะหนูก็ใส่ดอกกระหล่ำ พี่ดิวช่วยใส่ค่ะ ของมิวสิกจะต้องใส่แครอทค่ะ หลังจากใส่แครอทเสร็จเราก็ใส่ซอสเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวค่ะ มิวสิก ค่ะ เราก็จะใส่ถั่วลันเตา
ค่ะยังไม่เสร็จเลย
แล้วมะเขือเทศทานเยอะไหมกินครึ่งเดียวพอไหม
ค่ะ
พอผัดเข้ากันแล้วของน้องมิวสิกก็ตักขึ้นพักได้เลยนะคะตักขึ้นไว้ในจานได้เลย ตักใส่จานได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะขั้นตอนในการทำที่ยากที่สุดคือข้าวผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วก็จะได้ทานกันแล้ว แต่วันนี้มา Can I Cook กับพี่ดิวทั้งทีพี่ดิวก็จะมีพิมพ์สำหรับผัดข้าวให้เด็กๆเลือกกันว่าเด็กๆจะเอาเป็นตัวอะไรรูปแบบอะไรนะคะ ระวังหกด้วยนะคะถ้าหกแล้วก็จะได้กินไม่เยอะ ของที่ดิวให้มาทานให้หมดนะคะ พร้อมที่จะทานกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ยังทานไม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้ข้าวผัดของพี่ดิวกับแสนดีชื่อว่าเมนูข้าวผัดแฟนซีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ด้วยเนื่องจากส่วนผสมของวาวน้ำกับมิวสิกอะไม่เหมือนของพี่ดิวงั้นต้องตั้งชื่อให้อาหารจานนี้แล้วแหละว่าจะชื่อว่าอะไรดีใครจะตอบพี่ดิวก่อนดีเอ่ย ของวาวน้ำชื่ออะไรคะ
อาหารสุดโปรด
อ๋อชื่อเมนูอาหารสุดโปรดนี่ชื่อเพราะด้วยแล้วของมิวสิกล่ะคะ
ข้าวผัดราชาค่ะ
โอ้ข้าวผัดราชาเพราะเครื่องมันเยอะมากเลยใช่ไหม วันนี้เราทำข้าวผัดใช่ไหมข้าวอยู่ในอาหารประเภทไหนคะสารอาหาร
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตสะกดว่า C A R B O H Y D R A T E อ่านว่า
คาร์โบไฮเดรต
นอกจากคาร์โบไฮเดรตแล้ววันนี้เราทำเมนูข้าวผัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวผัดภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาเผื่อบางทีเราไปร้านอาหารมีโอกาสได้ไปเที่ยวไกลๆบ้านเราเนี่ยสั่งเขาได้เลยว่า fried rice นะคะสะกด F R I
I
E
E
D
D
R I
I
C
C
E fried rice นะคะ เด็กๆคนไหนนะคะอยากมาร่วมสนุกในการทำครัวสนุกสนุกและเลอะๆแบบพี่ดิวอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้ที่
ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมติชมรายการและให้คำแนะนำตามที่อยู่ที่น้องแสนดีได้ให้ไปนะคะวันนี้พี่ดิวและเจ้ากุ๊กตัวน้อยขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 8 โมงเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Can I Cook เจ้ากุ๊กตัวน้อย